คุณเนี่ยติดเงินที่อยู่สิบสี่ล้านก็มาจากของพวกนี้ถูกไหมที่เขามาให้คุณขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายได้มันเท่าไหร่
แปดสิบ กว่า
บ้าทางหมู่บ้านเนี่ยเจอไปกี่ตัวแล้ว
สามสิบกว่าตัว
ผมต้องให้ทีมงานไปแบกมาอุ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเฮ้ยอย่ามาทางผมอย่ามาทางพี่สินิกเลย
คือคือ ครับ
ยี่สิบแปดมีนาภรรยาคุณโต้งก็พบลูกงูเห่าเข้าในบ้านคุยกันแล้วก็อุ๊ยตกใจเรามีลูกเล็กเนาะ
มันอยู่มานานหรือยังที่นี่
เออสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีไม่เคยมีเลยใช่ไหม
บ้านเปิ้ลเปิ้ลไม่เคยพบเลยพอคุยเสร็จเพิ่งกลับจากเที่ยวเนาะก็จอดรองเท้าไว้หน้าบ้านก็เลยใช้นิ้วอะค่ะสองนิ้วเกี่ยวลงไปแบบนี้คุณหนุ่ม
อืม อืม
แล้วก็ย่อตัวเหมือนเหมือนธรรมชาติคนจะจะเก็บรองเท้าอะค่ะเราเห็นดอกจันเลื้อยผ่านนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เลื้อยผ่านนิ้วเราไปเลย
ตอนนั้นเห็นเป็นตัวเล็กๆยังไม่ยังไม่เห็นไซส์เพราะมันอยู่ในรองเท้าเพื่อนบ้านก็ตามรปภมาจับตัวที่สอง
อืม
ถัดมาหลังจากนั้นเริ่มเยอะละผมก็เลยหามาตรการป้องกันเอากำมะถันโรยหน้าบ้านหลังจากโรยกำมะถันไม่ถึงสิบนาทีมันนอนรออยู่หน้าบ้านประตูประตูรั้วนะครับ
ไม่กลัวด้วย
ไถสู้ไปเลยคุณ
ประตูรั้วไถผ่านกำมะถันไปเลยครับ
ไอ้ที่แบบว่าโบราณโบราณบอกงูมันกลัวมันก็ยังมา
ลูกคนเล็กผู้หญิงสามขวบครึ่งกำลังเดินออกจากบ้านพอเดินออกมาเนี่ยช่วงจังหวะหันหลังงูอ่ะเลื้อยผ่านขาเขาไปห่างจากระยะขาเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนได้อะไม่รู้จุดว่าเขาออกมาจากตรงไหนแต่เหมือนว่าจะออกมาจากรูท่อท่อระบายน้ำอะค่ะ
คือตอนนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดที่เจอตัวแรกนะจนถึงวันนี้เจอไปกี่ตัวแล้ว
ค่ะ สามสิบกว่าตัวค่ะ
สามสิบกว่าตัว
ที่เราพบมาตลอดระยะเวลาเนี่ยคือไซส์แรกที่เราเจอเท่านิ้วชี้ใหญ่ขึ้นแล้วลงมาเล็กลงอะค่ะ
มันมาหลายชุดเหลือเกินคือถ้าเกิดว่ามันมาจากไข่ในรุ่นเดียวกันเนี่ยมันควรจะตัวเท่ากันหมดแล้วมันมีที่ไซส์ใหญ่กว่านั้นรวมไปถึงเกล็ดงูที่เข้าไปลอกคราบเอาไว้ใช่ไหมฮะอันนั้นใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ ใหญ่กว่าแขนเลยค่ะ
เคยไปสำรวจรอบหมู่บ้านเป็นอะไรฮะ
อีกฝั่งกำแพงหมู่บ้านเนี่ยเขาทำอาชีพเป็นทำสวนนะคะ
อันนี้ป่ะฮะ
ใช่
แล้วอีกฝั่งหนึ่งฮะ
เป็นโครงการของเขาที่สร้างต่อไปค่ะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนแล้วก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านเข้ามา
โอเคด้านหลังฮะ
ด้านหลังก็ยังเป็นเป็นเป็นป่าอยู่นะคะ
ด้วยความที่คุณนิกเองเนี่ยก็เป็นเป็นประธานชมรมอสรพิษวิทยาอ่ะถ้าเบื้องเขาเบื้องต้นคิดว่ามันคือมาจากไหน
ก็คือมันจะมีปัจจัยแบบนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยพื้นดินเนี่ยยังไม่เกิดอะไรขึ้นมันยังแน่นอยู่
อืม
แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยดินเนี่ยมันทรุดตัวลงไปพอทรุดตัวลงไปปุ๊บมันเป็นโพรง
เป็นอย่างนี้ป่ะฮะพูดอย่างนี้ได้ไหม
ตรงนี้น่าจะเป็นกำแพง
ทางเข้านะ
ทางเข้าไปในตัวหมู่บ้านพอมันเลื้อยเข้าไปไปเจอโพรงปัญหานี้ก็คือว่าพองูเห็นว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมอุณหภูมิพอเหมาะเขาก็จะจับจองเป็นที่อยู่อาศัยคือฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ลูกงูเห่าเจาะไข่
ประเด็นคือสามสิบกว่าตัวในช่วงเวลาไม่กี่วันเองตัวมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยอันนี้คือมันมาจากมาจากต่างพ่อต่างแม่ไหม
เป็นไปได้ว่าเป็นคนละข้อกัน
โอ้โหเวรกรรมแล้วงูเห่าตัวหนึ่งเนี่ยมันมีไข่กี่ฟอง
ก็คือ สิบห้า ยี่สิบไปจนถึงสามสิบฟองลูกงูเห่าเนี่ยพอออกจากไข่มาเนี่ยคือชุดหนึ่งเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณสองวันในการฟักไข่ออกหมดทุกฟอง
โอ้ย
ซึ่งเขาก็จะค่อยๆออกอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะกระจายออกไป
ในเบื้องต้นเนี่ยมันแก้ยังไงได้บ้าง
สมมุติว่าตรงพื้นที่ตรงไหนมันมีรูที่งูจะเข้ามาจากภายนอกต้องปิดซะสองงูที่มันเข้ามาแล้วมาอยู่แล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเราสามารถที่จะ ดักจับหรือเคลื่อนย้ายออกมาได้ ก็คือเคลื่อนย้ายให้หมด แล้วก็ต้องปิดตรงนั้นซะกันเป็นระบบ
แต่มันยากมากแสดงว่านี้หมู่บ้านต้องเข้ามาดูแลด้วย
ยาก ใช่ คือคือ
ต้องเป็นตัวโครงการด้วยแต่ทางนี้เขากำลังได้รับความเดือดร้อนจากทางหมู่บ้านด้วยไม่ใช่แค่งูอย่างเดียวงูที่แบบไอ้ที่ว่ายาวฟุตหนึ่งเป็นลูกงูอยู่เนี่ยมันมีพิษไหม
มีครับ
แรงไหม
รุนแรงครับ
ตายไหม
ก็น่าจะตาย
ตายนะ
ตายครับ
คือฉกก็ตายถูกไหมฮะ
พิษงูช่วงวัยเด็กเนี่ยมันจะมีความบริสุทธิ์ แล้วอย่างเวลางูเนี่ยตัวเล็กเวลาเขากัดเขาไม่สามารถที่จะควบคุมปริมาณพิษได้ ก็คือว่า
ปล่อยเต็มเลย
กัดแล้วก็ปล่อยเต็ม ต่างจากตัวใหญ่ตัวใหญ่บางทีหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็มีการ
ขย้อนมาเก็บไว้ก่อน
ใช่มีการเก็บไว้อีกส่วนหนึ่ง
แล้วยิ่งเด็กเล็กๆอยู่บนเตียงเดือนกว่าอย่างนั้นนะเนาะ
อย่างที่ลมควันอัดควันไปเราเราแจ้งตามเราแจ้งบอกเขาว่าเอ้ยแล้วถ้ามันหนีไปที่อื่นอะไรอย่างไรในคอกเด็กก็หลังจากที่ลมควันไปแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันก็โผล่ขึ้นมา Snake Hunter ขอโทษนะไม่ได้บูลลี่นะเอาที่พ่นยุงมาพ่นอัดบอกเป็น Snake Hunter
แต่ Snake Hunter ที่เขาแจ้งเนี่ยเคยเห็นมาเก็บขยะที่ที่หมู่บ้านนะคะ
อันเนี้ยที่ที่แบบช้ำใจกว่าคุณรับปากลูกบ้านแล้วคุณก็ไม่ทำอะไรเจ้าหน้าที่บางคนของโครงการเขาทนไม่ได้เขาควักเงินตัวเองออกมาซื้อไปอุดให้ชั่วคราวสิ่งที่เราขอเราบอกเขาว่าประกาศแจ้งเตือนให้ลูกบ้านทั้งหมู่บ้านทราบถึงภยันอันตรายต่อชีวิตว่ามันมีสัตว์มีพิษอาศัยอยู่ช่วยสำรวจโพรงทำการอุดโพรงที่มันจะเดินทางเข้าและออกต้อง
โดยเร็ว ขอให้โครงการทำให้หน่อยตอนนี้ยังอยู่ในอำนาจการดูแลของโครงการแต่เมื่อไหร่ที่มันถูกส่งต่อไปที่นิติเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งละ
ใช่ ก็นี่ไงที่นั่งจ่ายเงิน <laughs> ซื้อบ้านเขามานี่ไงก็ต้องมาดูแลตัวเองนี่ไงคุณหนุ่มแล้วมันคือชีวิตลูกหลานพวกเราชีวิตตัวเราเองอะสิ่งที่เราขอเราบอกเขาว่าเราขออันดับแรกคือประกาศแจ้งเตือนภัยสี่ห้าร้อยหลังคาเรือนในหมู่บ้านอะปากซอยสองเขายังไม่รู้เลยคุณหนุ่มว่ามีงูสามสิบตัว
ใช่ครับ
โอ้โหตายแล้ว
ขึ้นโรงพักแล้วค่ะ
คุณเมย์กับสามีไปพักที่พูลวิลล่าตอนแรกคุณจ่าย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
ค่ะโอนค่ะ
มัดจำไว้โอนไปแล้ว
มัดจำวันที่สิบเอ็ด
หลังจากนั้นพอคุณไปถึงสถานที่ปุ๊บนะฮะเขาเดินถือไปอ่ะคิดอีก
วันที่สิบสาม
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ก็พอสองคืนจ่ายเต็มวงเงินขอมัดจำค่าเสียอีก
ค่ะ
สองพัน
ค่ะอันนี้เราเข้าใจของเรื่องรีสอร์ทแต่มันมามีเช็คเอาท์โทรหาเจ้าของเขาก็ส่งแม่บ้านมาเขาบอกว่าพี่คะแก้วแตกหนึ่งใบอ๋อหลานทำแตกหนึ่งใบเราก็เลยบอกโอเคค่ะงั้นคิดค่าแก้วไปเลยใบเท่าไหร่แต่ทีนี้น้องเขาไม่ตอบค่ะเขาหยิบเป็ดขึ้นมาแล้วเขาชี้ตรงกลางเลยค่ะว่าเนี่ยเป็ดรั่วนะคะพี่บอกหืมพี่ก็ไม่แน่ใจนะหนูเพราะว่าพี่ไม่ได้ดูเลยอ่ะมันอยู่ในน้ำตอนที่เราเข้าพักสมบูรณ์แบบขนาดไหนแล้วทางแม่บ้านก็ไม่ได้มาชี้แจงเราว่าพี่ไปตรวจเป็ดดูก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันแล้วบอกว่าหนูเอาที่เป่าลมมาเลยมันรั่วตรงไหนจะได้รู้
รุ่งขึ้น อืม อืม
น้องเขาก็ยังไม่ไปพอคุณลิขิตคุยโทรศัพท์เสร็จจากบนรถเขาได้ยินว่าเป็ดรั่วอีกแล้วโอ้โหเจอปัญหามาสองรอบแล้วเขาอารมณ์ขึ้นเลย
ผมผมไปเที่ยวชะอำผมก็โดน
รถ
ไม่ใช่ของน้องเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
นั่นอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงที่ชะอำ
ใช่ค่ะเจ้าของยืนยันได้
คนละคนละเจ้าของครับผมโวยเลยผมก็บอกพี่ไม่จ่ายนะหนูทำตามหน้าที่ถ้าพี่ไม่ปรับหนู
ถ้าหนูไม่จ่ายไม่ใช่ไม่ปรับ
เจ้าของรีสอร์ทพูลวิลล่าจะหักเงินหนูเองห้าร้อยในความใจใจผมก็บอกว่าไม่ได้ละถ้าเราทิ้งไปเฉยๆน้องเขาต้องเดือดร้อนผมก็เลยบอกงั้นไปโรงพัก
อืม แม่บ้านโทรหาเจ้าของรีสอร์ทตอบแม่บ้านมาให้บอกเราว่าขับรถไปที่สภอลาดย่าเลยเจอกัน
คุณเอาเป็ดเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
นี่ ก็มันเป็นหลักฐานของกลางผมนำออกไปก็โดนกล่าวหาว่าลักทรัพย์อีก
เออ
ผมก็เอาออกมา
คุณเอาออกไปไม่ได้นะ
เพราะผมต้องคุ้มครองเขาถ้าไม่งั้นถ้าผมให้เขาไปอ่ะเขาเกิดไปเจาะรูขึ้นมาทำยังไงอะครับ
ฮะ เป็ดอันเนี้ยคือตอนแรกอ่ะมันไม่ได้รั่วใช่ไหม
ไม่รั่วค่ะ
ยืนยันใช่ไหมฮะ
ยืนยันค่ะ ตัวนี้จะมีที่สูบสองที่ก็คือตรงกลางแล้วก็รอบตัว
อันที่ตึงอยู่ฝั่งซ้ายแล้วตอนนี้มันฟี่ไปเห็นไหม
ในกรณีของพี่เขาอะค่ะ คือมันก็เป็นความผิดของหนูเองด้วย
เขาไม่ได้มีการเช็คเป็ดตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะคือพี่ตำรวจเขาบอกว่าหนูมีใบที่พี่เขาเซ็นไว้ใช่ไหมคะ
ถูก
เป็นเหมือนสัญญา
อืม
ถ้าเขาถามหนูว่าหนูอะสามารถฟ้องได้หนูจะฟ้องไหมวันที่อยู่สอนอหนูตอบไปแล้วว่าหนูไม่ฟ้องค่ะพี่หนูไม่มีอะไรเลยค่ะ คือหนูอะจบตั้งแต่ที่บ้านพักคือพี่เขาก็ได้เงินครบแล้วที่พี่เขาเอาเงินประกันคืนไป สองพัน บาทที่บ้านทางเรา
ซึ่งเราก็จริงๆเราต้องหักไว้ห้าร้อยกับค่าแก้ว
ใช่ค่ะค่าแก้วก็ไม่ได้หักค่ะแล้วก็เป็ดก็ไม่ได้เรียกร้องที่จะคืนคือพี่เขาไปโรงพักไปโรงพักอย่างเดียวเลยแล้วก็เอาเป็ดขึ้นรถไปโรงพักส่วนพนักงานของหนูก็นิ่งกันทุกคนที่โรงพักที่พี่เขาโพสต์โซเชียลว่าอยากรู้ว่ามันรั่วตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตำรวจเขาก็อยากให้เรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราคุยกันได้แล้วหนูว่าโอเคค่ะพี่ทางนั้นหนูจบนะคะหนูเอาเป็ดตัวนี้กลับบ้านแล้วก็เงินประกันก็อยู่กับพี่แล้วก็คือไม่ได้มีการเรียกร้องแล้วจบจบตรงนี้แยกย้ายแต่หลังจากกลับบ้านไปเต็มเลยพี่
อ่า อ่า โอเค อืม อืม ก็แยกย้ายกันไป คนที่จะมาด่าเรา
ใช่ค่ะโทรมาด่าพี่เขาโพสโซเชียลแล้วทีเนี้ยหนูเงียบหนูไม่มีการตอบโต้อะไรกับโซเชียลเลยก็มีข้อความอะไรของพี่เขาส่งมาแล้วหนูเตรียมรับมือโลกโซเชียลได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เขาขู่มาก่อนครับก็ผมเข้าใจว่าเขาจะไม่ยอมจบเพราะว่า TikTok มันออกไปก่อนครับคุณหนุ่ม
แต่ว่าพี่ผู้ชายไปกระหน่ำว่าเขาผมว่ามันก็เกินไปนะครับ
เพราะเขาเขา
คุณไปพูดแบบนี้ว่าเขามีผัวฝรั่งอ่ะเขาเขาอย่างนี้เขาฟ้องได้ไหมเนี่ย
เขามีคนเล่ามาครับ
ฟ้องได้ครับอย่างนี้ถือว่าพี่ผิดหมิ่นประมาทเต็มๆ
แล้วอย่างเงี้ยเขาเรื่องส่วนตัวที่ผมคุยกับเขามาโพสต์มาออกข่าวอย่างเงี้ย
ตรงที่ว่าสามีฝรั่งน่ะไม่มีตัวตนจริงครับ
มีไหมที่ไม่พูดสามีฝรั่งอ่ะ
มีคนเล่าครับ
ผมผมจดทะเบียนกันมาสิบกว่าปีแล้วครับแล้วก็
ผมก็เล่ามา
เขาจดทะเบียนกันมาสิบกว่าปี
ใช่
ผมเป็นกลางนะครับเมื่อมีการเจรจาจบแล้วเนี่ยเจ้าของก็ควรจะต้องลบโพสต์ออก
อ่า
ไม่ใช่แช่ไปแบบนั้น
แต่ณวันนี้เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าทางฝั่งนี้เขาจะเอายังไงตอนนี้ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เป็ดละเพราะเป็ดเนี่ยมันเคลียร์กันจบไปแล้วทางนี้เขาไม่เอาตังค์ละประเด็นถัดไปมันเป็นเรื่องของการแจ้งหรือฟ้องร้อง
เรื่องหมิ่นประมาท
เรื่องหมิ่นประมาทกันแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะแจ้งพี่ได้เหมือนกันหรือฟ้องพี่ได้เหมือนกันส่วนทางพี่ถ้าพี่คิดว่าข้อความที่เขาส่งมาหาพี่มันหมิ่นพี่พี่ก็มีสิทธิ์จะแจ้งความหรือฟ้องร้องเขาได้
ครับ
เอาเป็นว่าผม
เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาแจ้งเข้าไปแล้วฟ้องเข้าไปแล้วมันไม่ได้เข้าก็โดนฟ้องเท็จคุกมายาวๆอีก
ครับ
คบกันได้หนึ่งเดือนก็คือย้ายไปอยู่ด้วยกันคือฉันรักเธอมากฉันขอสักชื่อเธอหน่อยชื่อพานุมาตรเป็นชื่อของหนูค่ะ
พานุมาตรออกเป็นชื่อจริงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูสักชื่อเขาไหม
เอาชื่อเขาใส่เหมือนกันค่ะ
แล้วตอนที่คบหากับโก้เนี่ยเขาบอกทำงานอะไร
เป็นหัวหน้าเว็บขายหวยออนไลน์ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าเขาอ้างตัวเองเป็นลูก
อ่าลูกผู้กำกับค่ะ
ตำรวจเลยนะ
ตำรวจเลยค่ะ
และเห็นบอกมีหุ้นส่วนร้าน
ร้านเหล้าที่พวกหนูไปเจอกันค่ะ
เคยสืบว่าเขามีภรรยาไหม
เขาบอกว่าแยกกันอยู่ก็คือเลิกเลิกกันไปแล้วประมาณ สองถึงสาม เดือนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งทักเฟซบุ๊กน้องสาวหนูฝากบอกพี่สาวว่าให้ผู้ชายคนนี้ติดต่อพี่มาหน่อยเพื่อที่จะมาเซ็นใบหย่าหนูก็เลยช็อกโก้ก็สารภาพคือความจริง
ตกลงเขาหย่าทางนู้นแล้วก็จะแต่งกับเรา
ใช่ค่ะ
เอาเรื่องมันก็ดูจะจบแล้วนี่
มันพีคคนนั้นเข้าไปอีกค่ะเจ็บใจเข้าไปอีกค่ะ
คืออะไรฮะ
นุ่นเตือน
อ๋อนุ่นคือเมียเขาเองเนี่ยเตือนเราเขาเตือนเราว่าอะไร
ใช่ค่ะ ให้ระวังว่าโก้คบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เป็นเด็กเชียร์เบียร์
เป็นเด็กเชียร์เบียร์อยู่
ชื่อแนนโนะ
ชื่อแนนโน
โอ้โห
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็รับรู้ว่าโก้มีแบมเหมือนกัน
เห็นบอกว่าโก้เขาจะพาผู้ใหญ่มาคุยเรื่องของการจัดงานแต่งงานใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วงหนึ่งจะมีป๋าคนหนึ่งโทรมาคุยกับแบม
อืม
แต่แบมไม่แน่ใจแบมไม่เคยเห็นป๋าคนนี้เลย
เขาโทรมาว่าอะไร
พูดทำนองป๋าจะให้ค่าดองแบมหนึ่งล้านค่าสินสอดหนึ่งล้านบาทกับทองห้าแสน
อ่า ป่านี่ก็เป็นอะไรกับโก้
โก้บอกว่าเป็นเป็นพ่อคนที่สอง
เป็นเหมือนพ่อบุญธรรม
ใช่ค่ะหลังจากนั้นจนแบมได้มาเจอข้อความที่พี่ต้นเขาสารภาพกับแบมว่าเขาไม่อยากทำแบบนี้อีกแล้ว
อืม
ซึ่งแบมก็ไม่รู้ว่าป๋าคนนั้นกับพี่ต้นจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าข้อความหรือคำพูดโก้ส่งสคริปต์ให้เขามันคล้ายกันมากเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาจะว่าจ้างกันหรือเปล่า
แล้วต้นจริงๆตัวจริงเขาเป็นใคร
วินเป็นแกร็บฟู้ดส่งอาหารนะคะ
คุณพระ
วันที่ห้าโก้บอกว่าเดี๋ยวโก้จะโอนตังให้แบมนะสองหมื่นตอนห้าทุ่ม
ค่าจัดงาน
ใช่ค่ะค่าจัดงานวันแต่งงาน
แล้ววันที่หก เป็นไง
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
เทเลยคือวันนี้คุณรู้แล้วว่าเขาไปคบกับแนนโนะคบซ้อนมาตลอด
ก็ รู้ใช่ค่ะแต่เขาปฏิเสธทางสื่อว่าเขาเลิกกับหนูก่อนเขาเลิกกับหนูวันที่สองพฤศจิกา
อืม
ก็เลยถามเขาว่าวันที่สองหนูยังมีข้อความแชทที่เขายังบอกรักยังบอกอะไรหนูอยู่เลย
คุณโก้ก่อนอื่นผมถามก่อนเลยคุณไปบอกเขาจริงไหมคุณเป็นลูกผู้กำกับเป็นเจ้าของร้านเหล้าแล้วก็เป็นเจ้าของพวกไอ้ไอ้ลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย
ไม่พี่ผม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 ไม่ได้พูดครับ
แต่แบมมีหลักฐานนะคะมีพยานเยอะด้วยค่ะ
ไอไอที่ผมอ้างอ่ะอาจมีพี่แต่ผมก็ฝากขอโทษไปแล้วนะพี่
ไอ้รอยสักคุณสักชื่อของแบมเพราะคุณรักเขาจริงๆใช่ไหม
เอาตรงๆว่าพี่โดนบังคับครับผมก็
ฮะ
โดนบังคับ
ผมผมก็
โดนบังคับโก้ถามช่างที่สักไหมแบมไม่เคยอยากสักชื่อเธอเลยเธอเป็นคนบังคับฉัน
โอ้โห
คือเอางี้ดีกว่าโก้ที่โก้พูดแบบนี้เพราะเมียใหม่นั่งอยู่ข้างใช่ไหม
ครับ
อ่ะฮะ
ไม่ไม่ไม่กล้าออกตัวถูกไหมเดี๋ยวเมียใหม่ด่าถูกไหม
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวพี่ตอนนั้นรักกันดีอ่ะผมยอมรับผมก็สัก
เอาตรงๆเลย และไอ้รอยสักนี่ยังอยู่ไหม
ผมไปสักทับไปเลยอ่ะพี่
ไม่ได้ไปสักแนนโนะทับนะ
ของแนนโนมีอีกข้างนึงค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อุ้ย
แบมเป็นคนเขียนให้ก็เขาบอกว่าเป็นชื่อแม่เหมือนกันแม่ชื่อนุจรี
แล้ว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 นุจรีเนี่ยตกลงเป็นแม่หรือเป็นเมีย
แฟนใหม่ครับครับ
แล้วไปโกหกแบมก็เป็นชื่อแม่จริงไหม
ใช่ครับ
เอาเรื่องนี้คุณต้องการจะอะไรคุณบอกเขาเลยคุณอยากได้ยังไง
ตอนนี้โก้ชำระมาแล้ว สามหมื่น บาทแต่ยังมีส่วนที่เหลือในค่าเสียเวลาและก็ค่าจัดงานที่แบมชำระไปแบมขอแค่เงินส่วนอีก สองหมื่น แล้วแบมจะจบ
ถ้าไม่โอนพี่จะไปแจ้งความ
คืออย่างนี้ครับโก้พี่แก้วพูดสั้นๆนิดเดียวพฤติกรรมที่โก้ได้มีการพูดคุยกับคุณต้นเนี่ยมีส่วนในความผิดฐานฉ้อโกงนะครับในการหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นการเมคเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำปกปิดข้อความจริงให้ทางฝั่งของแบมเขาหลงเชื่อเนี่ยตรงนี้มันเป็นความผิดคดีอาญามีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับ
ครับพี่ ครับ
เออแนนพี่ถามหน่อยตอนที่คบกับโก้แนนรู้มาก่อนไหมว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
ตอนที่พี่เขามาอยู่กับหนูคือเขาบอกแล้วนะคะว่าเลิกกันแล้ว
แนนจำได้ไหมวันที่พี่ไปตามโก้ที่หอวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนั่นคือแนนเริ่มรู้แล้วว่าโก้ไม่ได้เลิกกันกับพี่แแล้วโก้มันก็รับสารภาพพูดด้วยว่าแนนก็รู้ทุกอย่างเหมือนกันว่าโก้คบกับพี่อยู่พี่มีคลิปนะ
เห็นค่ะ
แล้วหนูรู้ไหมว่าวันที่หกพฤศจิกาคืองานแต่งงานของเขาที่เขาต้องแต่งงานกัน
อ่าไม่รู้ค่ะอันนี้หนูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพี่เขาสองคนค่ะ
หนูไม่รู้ใช่ไหม อ่ะตอนนี้ตอนนี้พอหนูรู้แล้วหนูจะทำยังไงลูก
มันมาไกลแล้วอะค่ะพี่ผู้ใหญ่ทางหนูก็รับรู้อะค่ะ
กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแต่แนนโนะเข้าสู่พิธีวิวาห์สิบเก้านี้แน่นอนถูกไหม
ค่ะ
เอากลับไหม
ไม่เอาค่ะ
จะบอกเลยครับไหม
โชคดีนะโก้
แล้วแนนน่ะ
รับกรรมไปแล้วกัน
โอ้โหเจ็บ หลังจากที่ออกรายการวันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่ว่าทางฝั่งศิษยานุศิษย์ของเขาเองเนี่ยได้มีการส่งขออนุญาตนะภาพของเราทั้งสามคนเลยนะฮะอยู่ร่วมกันทางฝั่งน้องผู้หญิงเนี่ยยิ้มอยู่ด้วยแล้วก็มีการเต้นต่างๆนานา
ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันคืออะไรครับ
เหมือนเป็นการให้ช่วยส่งพลังทางไกลโดยการที่วิดีโอคอลมาเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เขาอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในการที่เขาเอารูปไปเผยแพร่หรืออะไรต่างๆเขาปิดมุมบนขวาไว้
อืม
ซึ่งในภาพมุมบนขวานั้นมันจะเป็นหน้าของเขาทุกอย่างที่เราได้ทำไปเราก็บอกตั้งแต่เริ่มแล้วว่าเราทำไปเพราะความเชื่อและศรัทธา
อืม อืม
แล้วหวังว่าจะช่วยผู้มีพระคุณให้รอดปลอดภัย
คุณสามคนอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมุมจอข้างบนมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้มุมเนี้ยใคร
ตัว
ตัวเขาครับ
อดีตพระเนี่ยแหละค่ะ
อดีตพระ
ค่ะ
แล้วมันทำอะไรอยู่
มัน
กำลัง
ช่วยตัวเอง
ค่ะ
คุณเอกครับคุณไปแจ้งความกับทางพาไปแจ้งความเมื่อวานนี้เรียบร้อยเป็นไงครับ
ครับ ครับ ผู้เสียหายพอเขาออกมาจากตรงนั้นแล้วเนี่ยครับก็มีการส่งข้อข้อความเข้ามาแบบเอ้ยให้เขากลับเข้าไปอยู่นะให้คนติดต่อเข้ามาพอทีนี้เขาปฏิเสธปุ๊บเนี่ยก็มีการลักษณะให้คนอื่นพูดเชิงว่าเอ้ยถ้าไม่งั้นเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าทางนู้นเขามีอะไรอยู่อะไรเงี้ยคือลักษณะข่มขู่เขาอยู่แล้วอะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการส่งคลิปส่งภาพเข้ามาแล้วก็มีการเปิดเผยก็แจ้งความในเรื่องของสิ่งที่พระเนี่ยกระทำกับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับการกระทำเนี่ยมันทำในลักษณะของเขาไม่ได้เต็มใจว่าง่ายๆอีกเรื่องนึงเนี่ยการส่งคลิปเนี่ยมาด้วย
เขาสู้ได้ไหมถ้าเขาจะสู้ว่าเฮ้ยก็จริงๆแล้วมันก็สมยอมร่วมกันน่ะ
อืมไม่ไม่ไม่คือเขาเบาปัญญาคือกฎหมายมีหลักเรื่องเขาอ่อนแอทางจิตใจ
อืม
เบาปัญญาคือไอ้ครั้งแรกจะคือมันไปอ้างหลักยินยอมเต็มใจผมใช้ทฤษฎี innocent ก่อนเลยเล็กอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็พูดว่าถ้าเกิดไม่ทำตามนี้จะไม่บรรลุธรรมจะต้องให้เขาไม่งั้นเขาตายอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่เกิดถ้อยคำข้อความเหล่านี้นะเขาก็จะไม่ทำแบบนี้ถ้าสมัครใจเต็มใจเนี่ยหมายถึงว่าวัตถุประสงค์ของการร่วมเพศโดยตรงเลย
คือการที่เรานับถือใครสักคนโดยเฉพาะพระนะฮะหนึ่งศรัทธาสองเมื่อเขาให้ความสนิทสนมกับเราเหมือนกับให้ความสนิทสนมมากกว่าคนอื่น ความเกรงใจเกิด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการขอร้องอะไรก็ย่อมเกิดได้และอย่างกลัวกลัวจะปฏิบัติตัวไม่ถูกใจท่าน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรายังไง
เห็นว่าเขามีวัตถุมงคลให้บูชาเยอะ
อืม
ผมก็ได้เริ่มเช่าบูชาจากเขา
เขาเขาทำวัตถุมงคลเลยเหรออย่างเช่นอะไรวัตถุมงคลเขาเนี่ยเครื่องราง
ใช่ครับ ทั้ง เครื่องรางมีทั้งผ้ายันมีทั้งตะกรุด
แล้วพระทำไหม
พระ มีแต่น้อย
อ่ะโชว์หน่อยสีพึ่งพยองคำตลับละห้าหมื่นเขาให้คุณมาขายห้าหมื่นเหรอ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะอาเนี้ย
ต้นทุนก็ไม่น่าจะเกินนักสิบบาทยี่สิบบาท
สิบบาทมีคนซื้อไหม
เป็นชาวต่างชาติค่ะ
อ๋อชาวต่างชาติแล้วคุณเอาเงินไปให้ใคร
ก็ให้เนี่ยครับ
โอนคืนที่ที่
ที่วัด
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่สำนักสงฆ์
ใช่ค่ะ
และเป็นบัญชีใครที่คุณโอนไป
เป็นบัญชีของเลขาเขาค่ะ
งั่งสรดินอุ้มนางชิ้นละ สามพันหกร้อย บาท
คือพวกนี้ในพุทธศาสนาไม่มีอันนี้มันเป็นการจินตนาการสร้างขึ้นมาเอง
เขาให้คุณมากี่องค์
สิบองค์ครับ
สิบองค์ก็ สามหมื่นหกพัน อันนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าปัทมังโลกีพิธีอัสดางพิมพ์พระเจ้าสามลึงชิ้นละหนึ่งแสน
สรุปแล้วผู้ที่สร้างเนี่ยนะฮะเราเราเราไม่น่าจะเรียกพระหรอกน่าจะเป็นอะไรที่เขามักมากในเรื่อง
กาม
กาม
หมกมุ่น
โลกีโอ้โหนี่มันเล่นไม่ลงทุนเลย
ทำไมฮะ
ใช้เนื้อผงเนี่ยปั๊มแล้วก็เอาทองแผ่นๆบางๆเนี่ยแปะไม่ใช่แผ่นทอง นอกจากไม่ลงทุนแล้วยังเอากำไรเยอะอีกคือพวกเนี้ยเขาจะใช้ลูกศิษย์โดยตรงเนี่ยให้ไปขาย direct sale คือถ้าวางขายเนี่ยนะ ชาตินึงก็ขายไม่ได้
ลูกศิษย์ต้องช่วยขายใช่ไหม
ใช่ครับ
ขายได้มันเท่าไหร่
แปดสิบกว่าค่ะ
แปดสิบกว่าแปดสิบกว่าล้านเหรอแปดสิบกว่าแสนเออไปไปฮะแปดสิบล้าน
ค่ะแปดสิบล้าน
เหรอ
คุณขายให้เขาได้แปดสิบกว่าล้านแล้วเหรอ
ค่ะ
บ้า
อาจารย์
วันหลังต้องฝากขายแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
อันนี้คืออะไรฮะ
ขันไม้
ขันไม้อะไร
ส้มปล่อยเอาไว้
ใส่น้ำแล้วเป็นน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์
เอาไว้ให้ลูกศิษย์เอาไว้เป็นชิ้นสุดท้าย
เอาไว้ทำอะไรครับ
หากินไม่ได้ไปขอทาน
โอ้ยคือเพราะฉะนั้นน่ะคุณกำลังจะบอกว่าที่เขาออกมาเปิดว่าคุณน่ะติดเงินที่อยู่สิบสี่ล้านก็มาจากของพวกนี้ถูกไหมที่เขามาให้คุณขาย
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่คืนเข้าไปอ่ะ
เราอยากจะคืนของเราเตรียมเอกสารทุกอย่างเราเตรียมของพร้อมที่จะคืนแต่เขาไม่ยอมรับคืนแล้วเขาก็ต้องการเป็นตัวเงินแทนค่ะซึ่งตามมูลค่าของของที่เขาส่งมาเลยค่ะ
ก็คือสมมติเขาตีมาหมื่นหนึ่งคุณก็ต้องจ่ายก็หมื่นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่เอาของ
ไม่เอาของจะเอาเงินแทนค่ะ
อ้าวมันได้ด้วยเหรอ
ก็นี่มันถึงได้มีเหตุว่าเขาเหมือนกับว่าอะไรโกงสิบสี่ล้านถูกไหมจริงๆอ่ะทั้งหมดเนี่ยอาจารย์รวมๆแล้วเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีมูลค่าถึงหลักหมื่นไหมเนี่ย
ไม่ถึงหรอกครับ
ทำไมเราถึงได้ขายให้เขาเพราะอะไรครับ
ที่ผ่านมาคือเราเชื่อเสมอว่าเขาจะนำเงินเหล่านี้จากการขายวัตถุมงคลเนี่ยไปสร้างสำนักปฏิบัติเราก็เลยช่วยช่วยกันทำมาช่วยขายให้อะค่ะ
การซื้อขายที่เขาได้ไปเก้าสิบกว่าล้านอะไรน่ะพี่จะบอกเขาเลยนะเขาโดนกฎหมายหลายข้อเลยนะอย่างเช่นภาษีมาแล้วหนึ่งนะอันนี้ปลายทางเลยไอ้อดีตอลัชชีรูปนี้ซวยแล้วไอ้ขายของพวกนี้อันนี้ถือว่าเป็นการฉ้อโกงโดยสามสี่หนึ่ง สามสี่สองวงเล็บสองนะทำให้เชื่อด้วย
แอบอ้าง
แล้วจะมาฟ้องเขาว่าสิบสี่ล้านราคาก็ไม่ได้และสัญญาซื้อขายก็ไม่มีเป็นของขลังจริงสำหรับมันนะขังลืมขังยาว